ในรถยนต์ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็ยังเยอะมากเลย
So the size of this market
ขนาดของตลาดก็คือ
is a U S dollar one hundred sixty billion.
ถ้าเป็น ยู เอส ดอลลาร์ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ billion หนึ่งหมื่นหกพัน ล้าน
But how does this relate to all of you?
ท่านลองคิดดูสิครับว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นนำออกมาตั้งบอกว่าเป็นหมื่นล้านชิ้นเนี่ยมันมีผลกับเราอย่างไร
Leukemia.
เด็กจำนวนมากมายนะครับเป็นมะเร็งในเม็ดเลือด
And the doctors don't have a clue why children get leukemia.
แล้วก็หมอก็ไม่รู้ว่าทำไมเด็กๆถึงเป็นมะเร็งในเม็ดเลือดขาวได้
They just know how to give the chemotherapy.
แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าจะให้เคโมรักษาเด็กเหล่านั้นด้วยเคโมชนิดไหนกันแน่
The problem is sometimes the chemotherapy kill the, kill the children first before the leukemia.
เพราะว่าปัญหาคือเวลาให้เคโมเนี่ยเคโมมันจะฆ่าเด็กก่อนก่อนที่จะฆ่าลูคีเมีย
จากผลงานการวิจัยที่เยี่ยมยอดเกี่ยวกับน้ำที่มีการเรียงโมเลกุลใหม่ให้เล็กลงทำให้น้ำเกิดผลึกหกเหลี่ยมกลายเป็นน้ำที่มีพลังชีวิตหรือที่เรียกว่าน้ำนาโนเจ้าของผลงานการวิจัยผู้มีชื่อเสียงก้องโลกคือดอกเตอร์มาซารุอิโมโตะผู้ค้นพบปริศนาที่ล้ำค่าแห่งน้ำพบว่าน้ำสามารถบันทึกความจำได้ดีน้ำสามารถเปลี่ยนรูปผลึกไปตามลักษณะของเสียงดนตรีได้น้ำสามารถตอบสนองต่อการสื่อสารของมนุษย์ในรูปแบบต่างๆได้ยังค้นพบความมหัศจรรย์แห่งน้ำเพื่อการดำรงชีพที่ดีอีกมากมายจากน้ำที่มีโมเลกุลเป็นรูปผลึกธรรมดาสามารถกลับกลายเป็นผลึกหกเหลี่ยมคล้ายดอกไม้นานาชนิดที่สวยงามเหรียญพลังสุภมงคลต้นฉบับของแท้ Fusion Excel Quantum คือสิ่งที่ทำให้ดรมาซารุอิโมโตะให้การรับรองว่าสามารถกระทำให้เราเห็นการมหัศจรรย์แห่งน้ำได้เหมือนกันศาสตราจารย์ดรนายแพทย์วิจิตรบุญยโหตระและคณะได้ทำการศึกษาต่อยอดจากงานวิจัยของดรมาซารุอิโมโตะด้วยการใช้เหรียญพลังสุภมงคล Fusion Excel Quantum สัมผัสกับน้ำดื่มที่สะอาดจึงได้เห็นปรากฏการณ์ที่เป็นธรรมชาติได้ปรากฏขึ้นในภาพถ่ายของน้ำคือพลังออร่าที่สวยงามซึ่งเป็นพลังสกาล่านั่นเองนั่นคือน้ำมีโมเลกุลเล็กลงเรียกว่าน้ำนาโนทำให้ของเหลวในร่างกายไหลเวียนได้ดีมีพลังให้สวมเหรียญไว้ที่คอหรือพกไว้แนบกายได้ประโยชน์เยี่ยม สำหรับเหรียญแท้จะมีระบบ ไอ ที ที่เป็น e-business package เพื่อเชื่อมโยงกับเว็บไซต์ Fusion Excel International ได้ระบบนี้ไม่มีในสินค้าเลียนแบบ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด ศูนย์ สาม สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด ศูนย์ สาม สอง เจ็ด ศูนย์